สวัสดีครับ มื้อนี้คนอีสานพาพี่น้องลงทงนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ตรงกับวันสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2555 นะครับ มื้อนี้ชาวบ้านสำราญหมู่ที่ 4 ตำบลโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ก็ มีพิธี ซึ่งเป็นประเพณี สืบทอดกันมาแต่ปู่แต่ย่าแต่โบราณนะครับเพิ่นจะมีเลี้ยงการเลี้ยง ปู่ตานะครับ วันสงกรานต์เนี่ยเพิ่นก็สิมีการเลี้ยงปู่ตา ปู่ตามื้อนี้ก็อยู่ศาลปู่ตานพรัตน์ ซึ่งอยู่ข้างๆลำห้วยเซนะครับ ตอนนี้ก็มีญาพ่อจำญาพ่อจำลั่น ญาพ่อจำประจวบนะครับเพิ่นก็กำลัง ทำพิธีอยู่ เพิ่นกำลังคุยกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อไปนะครับ ญาพ่อจำเนี่ยก็คือผู้ที่ประสาน ระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับของบ้านเฮา แล้วก็กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือนะครับเพิ่นก็สิสามารถสื่อสารคุยกันนะครับคุยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อ ให้ พี่น้องได้อยู่เย็นเป็นสุขมื้อนี้เพิ่นก็สิมีกระทงมาในกระทงนี่มีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่าง จังใดก็อีกจังน้อยก็สิไปถามเพิ่นว่าในกระทงนี่มีหยังแน่นะครับ มีหยังแน่แล้วก็ ความหมายที่เพิ่นเฮ็ดมาเนี่ยเพิ่นเฮ็ดมาหยังนะครับเพิ่นเฮ็ดมาหยัง มีความหมายว่าจังใดนะครับตอนนี้เฮาไปคุยกับญาพ่อจำนะครับญาพ่อจำลั่นนะครับ โอ้หลวงพ่อใหญ่มาแตะโดนละติครับ พ่อใหญ่มื้อนี้ตรงกับวันที่ 13 เมษายนเนาะ13 เมษายนพี่น้องบ้านเฮาก็สิ มาเลี้ยงศาลปู่ตา ญาพ่อนพรัตน์ทุกปีนะครับ ทุกปีปีนี้ก็มีหลายหลายคน เป็นยังไงวิธีการ
ขวดเขาขวดน้ำออกให้จากโรคจากภัยไข้เจ็บของไทยบ้านบ่ให้มีโรคมีภัยต่อไปอีก
โอ เต
ผู้ใดอาบน้ำอาบน้องก็เรียกว่าหายจากโรคจากภัยไปที่ละอยู่ทุ่มกินเย็น
อายุซุมกินเย็น
เป็นประเพณีต่อไป
เป็นประเพณีต่อไป ก็รักษาไว้เนาะรักษาไว้ มื้อนี้เห็นเอามีสร้างมีมานะครับ ของเพิ่นนี่เป็นยังไงครับเอามาเห็นหยังนี่
มาล่างมาส่งให้เพิ่น
เอามาส่งให้เพิ่นปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง โอ้อันนี้เดี๋ยวเห็นเพิ่นเฮ็ดมาหลายอย่างอยู่นี่เอาอธิบายผมฟังเนี่ยเป็นหยัง
ปล่อยเหี้ยปล่อยซ้ายขวดเข่าขวดน้ำออกจากบ้านจากเวียงมาให้
พี่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยับมาใกล้ๆกันนะ อันนี้เป็นยังไงครับนี่อันนี้
เอาเรือเอาขี่
เรือ
ไข่ขี่ไอ้บ้าลองน้ำลองหนองให้ออกจากบ้านจากซองไปนี่ละ
มีอย่างแน่แหละอยู่ในเรือนี่มีอย่างแน่เนี่ย
ข้าวแดงมีเผือกมีเทียนมี อาหารการกินนี่ละ
โอ้อาหารการกินเฮ็ดมาจังไดเฮ็ดมาหยังก่อน
เฮ็ดมาถวายแถนนี่ละถวายแม่น้ำคงคานี่ละ
โอ้เฮ็ดมาถวาย ถวายให้ลองน้ำลองหนองไป
ลองหนองไปพุ่นละ
อันเพิ่นขวดเขาขวดน้ำเพิ่นเฮ็ดจังไดก่อน
ขวดน้ำออกมาจากลูกจากหลานหมดละ
โอ้
วัดมีไข่มีหนาว
โอ้ เพิ่นขวดเขาขวดน้ำขวดเขาขวดน้ำเสร็จแล้วก็สิเอาไว้ใส่ในกระทง
ใส่ในกระทงเอามาลองน้ำไปละ
โอ้ใส่ในกระทงสิไปลองน้ำ ให้ขี้วัดขี้ไอขี้ไข่ขี้หนาวไหลไปน้ำน้ำ โอ้เป็น ความเสื่อเก่าๆของเพิ่นเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาก็อยู่สุมกินเย็นดีอยู่ เนาะ
สูงมีหยังนี่ล่ะ
เออ
คนมีหยังแทนคนเนี่ย คนขี้เหี้ย
เหตุผลคนขี้เหี้ย
คนขี้เหี้ยแทนคนอยู่บ้านเนี่ย
แทนคนอยู่บ้าน อันนี้คนนี่แทนความบ่ดี
แทนความบ่ดีเป็นหุ่น
เออ ถ้าเอาไปลอยน้ำเนี่ย ลอยน้ำก็จมน้ำก็ไปก็ว่าเป็นหยังไอ้จมไปกับน้ำกับหนองเลย
เจ็บไปน้ำเลย
โอ้ครับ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  ปีหนึ่งสิมีครั้งมีเทื่อหนึ่งครับเนี่ยปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
นี่ล่ะมียามสงกรานต์
มียามสงกรานต์เนาะ ครับ
ไปยางมาทางพี่ยางอ้อมเลย
นี่แหละครับเป็นความเชื่อของไทยบ้านเฮา อันนี้สิบวชประท้ายวะติ สิบวชประท้ายก่อน อ๋อ เฮ็ดจังไดเนาะบวชประท้ายนี่เนาะ เออเอาครับ เพิ่นสิมีการจุดธูป เทียนสองเทียนคู่หนึ่งธูปสองดอกนะครับ ธูปสองดอก สามดอกนะครับสามดอกเทียนธูปสามดอก เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้พ่อใหญ่ ตอนนี้กำลังสิบวชประท้ายครับนี่
ใส่บาตรใส่ขันไป ใช่แล้ว
ญาประท้ายคือหยัง
ใช่คือจอเจดีย์
เจดีย์ทรายโอ้เจดีย์ทราย
หลักเมือง
เออเอา
ลานประตูเพิ่น
มีแต่ได้ครับได้มีแต่ดีครับดี
ให้ไทยบ้านมีแต่ดีครับดี
ครับดิน
ตอนนี้ หลวงปู่นะครับ เพิ่นกำลังบวชประท้ายอยู่ประท้ายนี่ก็คือหลักบ้านหลักเมืองนะครับ บ่ให้เงียงให้งวยนะครับ
บ่ให้สิ่งร้ายเข้าไป
บ่ให้สิ่งร้ายเข้ามาเพิ่นกำลังบวชอยู่นะครับ นี่มีพิธี จุดธูปจุดเทียนนะครับ
ใช้สมตัวของเขาไหมเขา ใช้ต้องเสียเขาใช่ไหมเว้ย ต้ององค์ ต้องตับก็ได้มืออะไรไหม
ฝากไว้น้ำพ่อใหญ่พ่อใหญ่สิบ่ลงน้ำ
หลงคือกัน
อ๋อ
พอเฮ็ดให้
อ๋อ
เออเอาเส้นขันหาก่อนก็ค่อยตั้งก็ได้ดอก
อันนี้คือหลักประทายครับ คือหลักบ้านหลักเมืองบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอิ้นหลักประทายนะครับ ก็สิมีกองดินขึ้นมานะครับ กองดินขึ้นมาแล้วก็มีหลักอยู่กลาง หรือว่าเป็นเจดีย์ทรายที่เพิ่นเอิ้น บางคนเพิ่นก็เอิ้นเจดีย์ทรายนะครับ เอา
เอาบัดหลายคนที่มาประชุม นพรัตน์ ลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มีแต่ความสุขความเจริญ นะ ลูกหลานอยู่บ้านอยู่เมือง
สาธุ
เอาเทียนตั้งซะก่อน
ตอนนี้ก็แล้วแล้วนะครับ แล้วแล้ว
เอาน้ำให้หลวงพ่อ พ่อใหญ่
ครับ
น้ำหอม
อันนี้ก็เป็นพิธี พิธีซึ่งเป็นพิธีโบราณนะครับ เพิ่นก็ยังรักษาสืบทอดประเพณีเก่าๆไว้อยู่นะครับ อีกจักหน่อยเพิ่นก็คือสิฉันภัตตาหารเพลนะครับ ฉันภัตตาหารเพลนี่แหละ <coughs> ก็ขอให้ไทบ้านไทเมืองอยู่ซุ่มกินเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นการประพรมน้ำนะครับ ประพรมน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใส่กับหลักบ้านหลักเมืองนะครับ เพื่อให้อยู่ซุ่มกินเย็น ให้ชาวบ้านชาวเมืองอยู่ซุ่มกินเย็น บ่ให้มีโรคมีภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ แม้สิถึงฤดูฝนก็ขอให้มีน้ำทำนานะครับ ให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ให้ชาวบ้านปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ อันนี้ก็เป็นประเพณีของชาวอีสานเฮานะครับ ครับ